กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มานาโคกพี่น้อง เฮามานาโคกเนาะ <coughs> มากับแม่น้องอาเนย แล้วก็อาเนยเนาะ มานำหลังเนาะ แล้วก็ส่วนเอื้อยสนี แล้วก็พ่อใหญ่จอยเนาะ พ่อน้องอาเนย น้องตาลมาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาทั้งปลูกแล้วก็ทั้งเฮ็ดนาหมากจับเนาะ ตอนนี้เนาะ น้องนัดก็ยังบ่ดี ยังบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ร้อยเนาะ หากะ 80 พี่น้องเอ้ย <laughs> หากะ 80 ยังบ่ร้อยพี่น้อง ยังบ่ดีคักเนาะ ยังย่างก็ยังเบากระตนกระโตน ยังดวนซ้ายดวนขวาอยู่พี่น้อง แล้วก็ไอนี่เนาะ ก็ยังไอติดไอต่ออยู่ <coughs> ยังไออยู่พี่น้อง คันคอแฮงๆ ตอนนี้กะ แล้วก็ส่วนที่ว่าเป็นหวัด เป็นหวัดเนี่ยบ่ได้เป็นเนาะ เป็นแต่ไอ เป็นแต่ไอพี่น้องเอ้ย หวัดเนี่ยบ่ได้เป็นเนาะ อันหลายๆ คนในเฮือนกะ ถ้าแม่เพิ่นว่าบ่ให้หลานไปใกล้ แล้วบ่ให้ใกล้หลาน ย้านเป็นโควิด เพิ่นว่าย้าน <laughs> ย้านเป็นโควิดเนาะ แล้วก็แม่นอยู่ บ่แน่นอนเนาะ แต่ก็ย้านไว้ก่อนนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องไข้เรื่องโตฮ้อนตอนนี้น่ะ บ่ฮ้อนแล้วพี่น้อง เหื่อไหลเต็มโต เพราะว่ามื้อเช้านี่เฮากะ อันอิหยังก็นะ อบ อันอิหยังก็ แบบว่าต้มน้ำหั้นนะพี่น้อง มีอันต้นฟ้าทะลายโจร แล้วก็หัวสีไค แล้วก็จักใบหยังแหน่ ถ้าแม่เอามาต้มให้ แล้วก็ให้เฮาห่มเนาะ ให้ห่มพี่น้อง แล้วก็ปงออกมาเฮาก็ตุ้มผมกุมหัว แล้วก็ห่ม หากะยาห่ม แล้วก็กินน้ำฮ้อน แช่ยาต่อเนาะ แล้วก็มานี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หากออกมานาเนาะ แต่อาการน่ะยังบ่ร้อยเนาะพี่น้อง ความที่ว่าเซาที่ว่าดีเนาะ ยังหากะ 80 พี่น้องเอ้ย ยังดวนซ้ายดวนขวา แต่ว่าลุกได้ไปเป็นแล้วก็อยากลุกอยากไปพี่น้อง ถ้าว่าไปนอนอะและอะและอยู่แบบ แฮงก็แบบนานเซานะพี่น้อง แล้วก็มันแฮงเมื่อย แฮงป่อยแอ แฮงบ่มีแฮงเลย อันนี้แบบว่าลุกได้ไปเป็นแล้ว เฮาก็เลยอยากลุกอยากย่าง เพื่ออยากให้มันเซา อยากให้มันดีขึ้น อยากให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเนาะ และมื้อนี้เฮาก็มาลุย มาลุยว่าสิปลูกมันซอยเอื้อยสนี แต่ว่าหาตากล้องก็บ่มี จักไผสิเป็นตากล้องให้ <laughs> ตากล้องบ่มี น้องกิกิบ่อยู่ หลานสาวไปโรงเรียนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มากับอาเนย แม่น้องอาเนยเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มาฮอดลานมันแล้ว สวนมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าผิดเมื่อกี้นี่ มาฮอดสวนมันเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดสวนมันแล้วจ้า เนย โอ้ย เข้าไปยังอ่ะนะ <coughs> เสียงก็ยังแปลกๆอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> สมว่าคนเจ็บคอเป็นไออะไรเนาะ หมู่เฮาก็ว่า โอ้ย บ่เป็นหยังน้า ที่ว่านางที่ว่ามาร่วมงานนั่น วันเกิดเฮาแหละ เพราะว่าคนในตลาดเนี่ยเขาเจ้าแข่งฝน แต่เฮาก็ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่ เพราะว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น คนในตลาดเนี่ยก็เป็นไอแซวๆว่าซั่น และหมู่ก็เป็นหวัดอยู่ว่าซั่น อาเนยกับป้าสนี่คือมาจูงกันคักแท้ อาเนยนี่เฮอ โอ้ อาเนยมาสอบป้าลุงบ่เนยนะ
ไป ไปเลย
สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไหม เอาไหม สบายดีป้าลุง งามๆ ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ เอ้ย อาเนยมาปลูกมันซอยป้าลุงบ่ บ่ อาเนยมาป่วนป้าลุงบ่ อาเนยมาเหยียบขี้ตม โอ้ย คือดูแท้มาเหยียบขี้ตม ตอนนี้กับพ่อน้องอาเนยน้องต้านเนาะ กำลังนิ่งหนามหมากจับพี่น้องเอ้ย เอารถไถดึงเนาะ เอารถไถดึงหนามหมากจับพี่น้อง เพื่อให้มันแน่นหนาพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อลุยไปลุยเลย ถ้าพ่อก็ได้ พ่อไอคิวยังมานำหลัง
โอ้ย คิดไปรับจ้างมาเลยนะ โอ้ยเนาะ สบายดีพี่น้อง โอ้ย มาติดหนามหมากจับ ปลูกมัน สวนมัน
สบายดีป้าลุง ถึงหนามหมากจับพ่อใหญ่จ้อย
เออ จักหน่อย จักหน่อยพี่น้องสิถามว่า อันที่ว่าเป็นนั่นสังกะสีน้อยๆ น่ะอิหยัง อันนั้นคือบ่อนไว้กระดูกเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่อนไว้กระดูกเจ้าของอันนาเพิ่นนั่นแหละ ที่ว่าถืกอันมันข้างๆ เฮาแหละเนาะ กะนาป้าแหละเนาะ เป็นบ่อนไว้กระดูกเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอาใส่เจดีย์ เพิ่นเอาใส่เฮือนน้อยไว้พี่น้องเอ้ย
ป้า น้องนัดปลูกมันนี่ สิส่วงๆ ไข่หน่อยหนึ่งก็แม่นมาโลดพี่น้องเอ้ย เพิ่น แม่น <coughs> ลูกสาวนาพี่น้องเอ้ย เออ ถ้าท่านตัวใดลำน้อยปลูกซองเด้อ ลำน้อยๆนะ เฮ็ดสองอัน เพิ่นมาปลูกซอยป้าสนี่ให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะ แบบว่าอากาศก็ชุ่มชื่นพี่น้องเอ้ย อากาศชุ่มชื่นหลาย แบบอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ <laughs> บ่ฮ้อนบ่ร้นพี่น้องเอ้ย แบบว่าอากาศเย็นใจก็สิเย็น <laughs> จักหน่อย ถ้าอากาศฮ้อนก็ใจฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปลูกป้าสนี่เพิ่นปลูกทางน่ะ <coughs> สวนมันก็บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย สวนบักใหญ่ บ่ฮู้ว่าจักไร่ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่าทางลาวเอิ้นว่าเฮกตาร์พี่น้องเอ้ย
เฮกตาร์หนึ่งแม่น 6 ไร่บ่
จักละเด้อ บ่ฮู้คือกัน
เฮกตาร์หนึ่ง 4 ไร่
อ๋อ 4 ไร่พี่น้องเอ้ย บ่ ขี้ต้มลูกบ่เล่น ลูกหลานนั่งลงลูก นั่งลงเล่นนี่ ขี้ต้มมันเปื้อน แม่บ่ได้พาไปล้างได้ คือนั่ง เบิ่งอำปลูกมันพุ้น เอาใส่กระต่าไปปลูก เพิ่นปลูกเนี่ยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อากาศแดดมกเฒ่ามื้อนี้ เพิ่นจะเฮ็ดฮั้วกับพ่อน้องอเนยเนาะ กับน้องตาล กับบ่าวต้นกล้าพี่น้องเอ้ย พ่อน้องไอคิวเนาะ เพิ่นมาซอยเฮ็ดฮั้วมื้อนี้นั่น ซอยกันพี่น้องเอ้ย ยามเวียกยามงานก็ต้องซอยกัน แบบว่าคันบ่ซอยกันกะ ผู้หนึ่งเฮ็ดกับผู้หนึ่งก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แบบหลายคนมันก็สิไคแน่ ก็สิบ่เมื่อยปานใดเนาะ ความเมื่อยมันก็สิเบาลง แบบหลายคนซอยกันหั้นเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดแต่ผู้เดียวมันก็เมื่อยแล้ว แต่อิหยังเป็นอีหยาปิ่นๆกันอยู่เนาะ เวียกหลาย แม่จ้อยก็ดูดูพี่น้องเอ้ย โอ้ย กะบาปกะเบาะ เฮ็ดเวียกน่ะ บ่อยู่บ่ได้เซาพุ้น ป้าสนี พ่อใหญ่จ้อย น้องตาล พ่อใหญ่จ้อยน่ะเฒ่าแล้ว แต่ว่าก็ยังดุยังแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ บ่ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ด เพราะมีแต่ลูกผู้หญิง ลูกเขยก็มี ก็ซอยกัน เห็นเพิ่นเฮ็ดหยังก็ซอยเพิ่น ซอยกันหลายคน เพิ่นบ่มีลูกชายก็มีลูกเขยมาซอยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องนัดปลูกฮอดพุ่นเลย สิสุดแถวเลย <coughs> สิสุดแถวแล้ว ช่วยแรงช่วยกันพี่น้องเอ้ย ไม้พื้นก็หลายหลาย ยังบ่ได้มาตัด เบิ่งดูเขาเถอะก็ปานแม่นเบิดพี่น้อง ข้างหัวนะ สิมาตัดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ มาเอาใหม่ มาเอาใหม่ บัดนี้เบิดกะต่าหนึ่งแหละ เพิ่นเบิดกะต่าหนึ่งแล้ว เพิ่นสิมาเอาใหม่บัด เบิดกะต่าหนึ่งแล้วบ่ เออ เอาเต็มๆ โลดไป มันจังอัน รถไถดึง
กะต่าหนึ่งพี่น้อง พอดีได้สุดคู่ คู่หนึ่ง เพราะว่าเสียบมาหลายแล้วเนาะ
กะต่าบักใหญ่แท้เนาะ ว้าว มันก็หลายเติบ อยากมีสวนต่อยเนาะ ปลูกม่วนเนาะ ปลูกมันก็บ่ได้ยาก นิบลง นิบลงพี่น้องเอ้ย
ปีหน้านี่สงสัยพ่อใหญ่สิเอาสุดเลยอยู่
มาตอนก้นปีหน้าบ่ เออ ปีหน้าก็สู้แล้ว ไปได้ก็สู้แล้ว ของมัน แบบว่า ไปขายก็ได้เงินเด้ สมมุติว่าคันว่ามันเป็นราคาเนาะพี่น้อง
โลมันปีนี้กว่าฮอดโลข้าว
แม่น
ปีหน้านี่ก็สิได้แหละ
ส่วนน้องอาเนยกับพี่น้องเอ้ย มากับเวียกหลายคือหยังนี่ มาให้ปั้นเค้ก MOU โห อ่ะ ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังดู Happy birthday to you ไป น้องนัดไปต่อ เออ นิบจากคู่นี้ไปเลย อีปุ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอาพอดีงามพี่น้อง นี่ห่างกันศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
พอดีได้หมากได้หัวเนาะ ได้หัวได้ลำพี่น้องเอ้ย ปลูกมันก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง
น้องนัดเบิ่งอยู่เด้อ บ่ได้เอาทั้งหัวทั้งตามันขึ้นเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นปีแรกครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยปีแรกเลยที่ปลูกมัน
<coughs> แม่น ดินนี่ดินดากเรือง
ปีแรกเจ๊งซ้ำ
นี่จะสิได้
เขาบ่ซื้อ
<laughs>
ได้หัวพอดี เอาเห็ดได้
บ่มีไผอยากได้ดอกท่านนี่เพิ่นว่า มันไกลบ้านคนมันไกลคนเพราะ มันได้ความห่วยความห้องทั้งนี้ว่าซั่น <laughs> ว่าท่านเป็นปานนั้นก็ จักได้บัดเทิงเนาะ กลางเว้นก็สิพอได้อยู่ดอก
เถียงอยู่นี่เด้อ บัดอยากมาซื้อมาม่านี่มันขึ้นก็ได้ไปแล้วบาด
บ่ไปแล้วกลางคืนนะพี่น้องย้าน
อาจารย์ในปาร์ตี้น้อยก็ไปทางให้อีก
ทางโลดตอนมันเป็นพุ่มขึ้นหัน ให้อุ้มจานน่ะพ่อ
เอาอะไรพี่น้อง น้องนัดก็ปลูกมันมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาละคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เสียบไปไว้ จึกๆไปก่อน
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี
นี่
ว้ายผู้ใดบ่ไหลมาบัดนี้
อย่าเสียบหลาย
สบายดีจ้า โอ้ย ผู้ตีนี่ก็ได้ มึงดูนี่ มานั่งตีอยู่พี่น้องเอ้ย
หวัดดีหวัดดีร้อย
เอาเปียกนิ่ง เอาเปียกนิ่งก็ได้
เอาเปียกหนึ่งนิ่งบ่
เสียบลงอีกแล้วมันล้มนะ
ยับจุกแห้งเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ให้กำลังใจน้องนัดเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ สบายดีจ้า
โอ้ย มีปัญหาดอก
สบายดีเนย
คนง่ายอยู่
เนย สบายดีป้าลุงดู
เพียงนะแม่น
เนยบ่สนนะเนยในลิ้นเสย ยิ้มหวานยิ้มหวาน บ๊ายบาย